ได้เป็นของพรพระวิมลล่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ฝั่งโน้นโดยท่านพระราชรัตนโมลีเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารบอกว่าจะเอาตัวเทียนตกน้ำพายลักษณะนี้น่าจะรู้อกรู้ใจแน่นอนท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างน้องแจ็คหรือว่าจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์น่าจะบอกว่าชิงที่3ชิงที่4 ก็ได้ดูที่ว่าไงพรพระวิมลบอกว่ามีโอกาสไปชิงชนะเลิศประเภทกองสองแน่นอนเอาละว่าเที่ยวนี้เกิดอะไรขึ้นพายลักษณะนี้น่าจะรู้อกรู้ใจหรือว่าประคับประคองมาแบบแต่ประคับประคองไม่ช้ำอกช้ำใจแต่ที่แน่ได้ออกกำลังกายแน่นอนพรพระวิมลก็มาพายให้แบบประคับประคองอ้อล้อกันมาแบบนี้รู้อกรู้ใจว่ายังไงหนุ่มเมืองช้างจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์และจะทำได้หรือไม่ได้
40 ฝีพายท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง กับ พรพระวิมล
ได้หรือไม่ได้อาจารย์ทองใบหรือว่าครูใบมาอันลีหวนแห่งอำเภอท่าอำเภอจังหวัดสุรินทร์ทีมงานเขาสี สุนทรหนุ่มเมืองช้างบอกว่าเที่ยวนี้เป็นไงก็เป็นกันบอกว่าพรพระวิมลพรพระวิมลจะหนี จะหนีจะหนีไปไหนก็หนีครับ
เอาแล้วจะหนีแล้วตลอดปลอดภัยหรือไม่พรพระวิมลแบบนี้พาให้เรื่อยๆมาเรียงประคับประคองให้พี่น้องได้ชมกันไปอังริมปากโขงใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวบางทรายใหญ่จังหวัดมุกดาหารเราแบบนี้หัวเรือเสมอเสมอแบบว่าจะแตกกันคนละเที่ยวหรือเปล่าแล้วก็รู้หรือว่าจะไปเคาะในไม้สุดท้ายเรือก็ยังหัวเรือยังเสมอเสมอประคับประคองกันไปเรื่อยๆแบบนี้เอาละดูใครดีใครเข้าก่อนเอาว่าเที่ยวนี้ใครเคาะก่อนเข้าก่อนแต่ที่แน่ดูแล้วพรพระวิมลบอกว่าจะนำมันเล็กน้อยถึงปานกลางเท้าสีสุนทรหนุ่มเมืองช้างหัวอย่างไรหัวอย่างไรก็พยาเอาไปแล้วประชาเอาประคับประคองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้ดูที่ว่าใครเข้าเส้นชัยก่อนกัน
ใครจะเข้าเส้นใจก่อนกันต่างคนต่างสายต่างคนต่างไปต่างคนต่างต่างเอาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นพอโอนพระวิมลจะหนี พระรอดปลอดภัยได้หรือไม่เท้าไอ้ศรีสุนทรไอ้หนุ่มเมืองช้างอาจารย์แจ็คบอกว่าเฮ้ยสู้ตาย
เอาแล้วจะสู้ตายถวายแหวนถวายวัดหรือไม่แต่ว่าพอพระวิมลโดยท่านพระรัตนโมลีเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารบอกว่าพายสบายสบายแล้วลูกเอ้ยหลานเอ้ยแล้วก็วางพายปล่อยให้เรือ ไหล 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 เข้าเส้นชัย
แม่เมื่อสักครู่นี้เห็นนะครับยกมือไหว้ จับหน้าได้ ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการขออนุญาตตัดสินให้ เรืออยู่ร่องน้ำน้ำเงินนะครับพรพระวิมลเป็นเรือชนะ ร่องน้ำน้ำเงินครับพรพระวิมลเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้